เฮ้อเป็นแค่ส่วนน้อยก็ยังกล้าสร้างปัญหาต่อหน้าข้างั้นเลย งูหลามอสูรระดับ4อาจเป็นปัญหาสำหรับสาวกทั่วไปแต่ตอนนี้มันไม่เป็นภัยคุกคามต่อข้าแล้ว ไม่รู้ว่าอสูรที่กษัตริย์ปีศาจจวนหลุนจะเตรียมไว้อยู่ที่ไหนช่างเธอเดินไปก่อนก็แล้วกัน ช่วยด้วยช่วยด้วย มีคนอยู่แถวนี้ด้วยงั้นเหรอ อย่ามาแตะต้องข้านะพวกเจ้าปล้นยาวิญญาณของข้าไปแล้วยังจะทำสิ่งชั่วร้ายยิ่งกว่าสัตว์อสูรพวกเจ้าไม่กลัวผู้โสลงโทษเหรอ โดนผู้โสลงโทษงั้นเลยผู้อาวุโสโฮจากศาลาลงโทษคือลุงเจ็ดของข้าสาวกสายนอกใครแตะต้องข้าได้บ้างล่ะอีกอย่างศิษย์น้องนะมีรากฐานหรือไม่เจ้าอย่าเข้ามานะ ศิษย์พี่เก่าอย่าพูดเรื่องไร้สาระกับผู้หญิงคนนี้เลยรีบหน่อยเธอขอรับเดี๋ยวจะดึงดูดคนอื่นให้มาที่นี่เอาได้ ไม่ต้องรีบหรอกนะหรือว่าพวกเราจะทำพร้อมกันดีละเจ้าเองก็มาสิ <laughs> ไม่นะเช่นนั้นก็ต้องขอขอบคุณน้ำใจของศิษย์พี่เก่าด้วยขอรับให้ตายสิหากไม่ใช่พอข้าปากแห้งในภูเขามานานองค์ชายผู้สูงศักดิ์อย่างข้าจะมาแตะต้องผู้หญิงกับผู้ชายคนนี้งั้นหรือ เฮ้อ ใครนะออกมาซะไอ้สารเลวคนไหนลอบโจมตีข้ากัน สุสานแห่งนี้ไม่มีอะไรมากมายแต่ก็มีสัตว์เดรัจฉานอยู่เยอะเชียวไปอี้ฟอน ศิษย์พี่คนนั้นได้โปรดช่วยข้าด้วยพวกเขาไม่เพียงแต่ขโมยสมุนไพรจิตวิญญาณของข้าไปเท่านั้นแต่พวกเขายังไอ้สารเลวเจ้าอีกแล้วเหรอพระเจ้าช่างมีตาจริงๆไม่คิดว่าจะได้พบเจ้าที่นี่ด้วย ข้าขี้เกียจโจมตีคนขี้แพ้อย่างเจ้าเจ้าจะใส่หัวไปเองหรือลอยข้าทำลายขาของเจ้าก่อนแล้วถึงใส่หัวไปล่ะ <laughs> ช่างน่าขบขันไปอี้ฟานเจ้าคิดว่าข้าคือเกาหยางคนเดิมหรือไงช่วงเวลาที่ผ่านมาเพื่อที่จะเอาชนะเจ้าข้าได้ฝึกฝนอย่างหนักและตอนนี้การฝึกฝนของข้าก็ได้มาถึงจุดสูงสุดของอาณาจักรไคเชียวแล้ว เจ้ามาได้ก็ดีข้าจะได้คิดบัญชีแค้นทีเดียวเลย อย่างนั้นเลยข้าอยากดูจริงๆว่าเจ้าจะแข็งแกร่งสักแค่ไหน ฮะ แค่นี้เองงั้นเลยดูเหมือนว่าสู้นิ้วของข้านิ้วเดียวก็ยังไม่ได้ด้วยซ้ำ เป็นไปได้อย่างไรหมอนี่แข็งแกร่งขึ้นกว่าครั้งที่แล้วหลายเท่าเลย ข้าขอเตือนเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายหากข้าเจอเจ้ากำลังรังแกคนที่อ่อนแอกว่าอีกแล้วก็ หือ ข้าจะกำจัดเจ้าซะใส่หัวไป เฮือ เฮือเฮือ ชีไอ้ขยะแม้แต่การจัดการเจ้าก็ทำให้มือข้าสกปรกส่วนสัตว์เดรัจฉานที่เหลืออยู่นั้น ไปอี้ฟอนเจ้าคิดจะทำอะไร ข้าขอเตือนเจ้าหวังเมื่อน้องสาวข้านะตอนนี้เป็นสาวกสายในแล้วเจ้ารู้หรือไม่ว่าสาวกสายในหมายถึงอะไรคือบุคคลที่จะได้กลายเป็นผู้โสในแดนศักดิ์สิทธิ์ในอนาคตหากสั่งให้เจ้าตายเจ้าก็ต้องตาย เจ้ากำลังขู่ข้างั้นเลย การโจมตีเพียงครั้งเดียวอวัยวะภายในของข้าก็ถูกทำลายเขาน่ากลัวยิ่งกว่าเดิม สาวกภายในเก่งมากงั้นเลยเจ้าอย่าทำอะไร เจ็บอย่าเข้ามานะ ตอนนี้ก็รีบไปอยู่ในที่ของเจ้าซะ ข้ารำคาญคนที่คุกคามข้ามากที่สุดในชีวิตเลย จะบอกให้ เอ๊ะสองคนนี้มีของดีไม่น้อยเลยนี่นะ น่าเสียดายที่ตอนนี้มันเป็นของข้าแล้ว ศิษย์พี่ไป ขอบคุณที่ช่วยเหลือไว้นะเจ้าคะ ถ้าไม่ใช่เพราะศิษย์พี่ข้าเกรงว่า คงจะถูกสองคนเมื่อกี้ทำลายไปแล้ว เรื่องเล็กน้อยนะ เจ้าบาดเจ็บหรือไม่ ใช้น้ำอมฤตนี้รักษาบาดแผลของเจ้าสิ มันจะช่วยเจ้าฟื้นตัวเร็วขึ้น ฮะ หญ้าเงินน้ำแข็งที่หายาก แม้แต่ตามร้านประมูลก็พบเห็นได้ยาก ศิษย์พี่ไป นี่ท่านให้ข้าจริงๆเหรอเจ้าคะ เฮ้ แม่นาง เสื้อผ้าของท่านหลุดแล้ว สมุนไพรจิตวิญญาณธรรมดาธรรมดา มันไม่ค่อยมีประโยชน์สำหรับข้ามากนัก ข้าต้องการน้ำอมฤตที่มีระดับสูงกว่านี้ เช่นนี้นี่เอง หากท่านต้องการตามหาน้ำอมฤตท่านจะต้องตามแม่น้ำต้องห้ามนี้ไป ที่ต้นน้ำแล้วท่านจะเห็นส่วนลึกของสวนน้ำอมฤต เพียงแต่เมื่อข้ามแม่น้ำต้องห้ามไป ก็หมายความว่าสาสูรระดับ7อาจจะปรากฏตัวต่อหน้าได้ตลอดเวลา ด้วยการฝึกฝนของเรา มันก็เหมือนกับการเอาไข่ไปทุบหิน แม่น้ำต้องห้าม บางทีนี่อาจจะเป็นเหยื่อล่อของเหล่าปีศาจ คงต้องไปค้นหาความจริงหน่อยแล้ว ส่วนลึกของแม่น้ำต้องห้าม พวกเจ้าดูนั่นสิ นั่นมันหญ้าชิงหมิงจริงๆด้วย เมื่อมีสมุนไพรจิตวิญญาณนี้แล้ว คะแนนในการแข่งขันครั้งนี้ต้องไม่ต่ำเป็นนะ อย่าเพิ่งดีใจเร็วเกินไป เจ้าดูซะก่อนนั่นว่าใครคอยปกป้อง สมุนไพรจิตวิญญาณนี้อยู่ข้างล่าง วานอนสิงโตยักษ์ให้ตายเถิดนะ มันเฝ้าหญ้าชิงหมิงอยู่ เราไม่มีโอกาสได้ลงมือด้วยซ้ำ จางเถี่ยเราควรทำอย่างไรดี วานอนสิงโตยักษ์ตัวนี้อย่างน้อยก็ต้องเป็นอสูรระดับ6หากเราทำในบุ่มบามแล้วก็ เราอาจไม่ได้รับผลดีใดๆเลย ใช่แล้วนะ เราต้องรอก่อน อีกอย่างสาวกระดับสูงก็มารวมตัวกันที่นี่มากขึ้นเรื่อยๆแล้ว หากเราไม่แข็งแกร่งพอ เราอาจได้กลายเป็นตัวตลกเสียเปล่าๆ <laughs> ใช่สินะ อีกเดี๋ยวสาวกระดับสูงก็ต้องลงมือกันนะ การได้ดูการต่อสู้เช่นนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับพวกเราแล้ว การตระหนักรู้ในตนเองเช่นนี้ ก็ควรค่าแก่การชื่นชมจริงๆ เฮ้อใครกันนะ ระวังตัวดีนี้ ศิษย์พี่ฟาน เจ้าไปไหนมานะ เราตามหาเจ้าไม่เจอเลย ใช่แล้ว กลัวเราสามคนจะรวมตัวกันได้ อีฟานแม่นางผู้นี้คือ ข้าขอแนะนำนี่คือชวีชุน สาวกใหม่จากระดับเดียวกันกับพวกเรา ส่วนนี้คือหลิวเว่ย จางเถี่ย และเซินซินวี อ๋อ ยินดีที่รู้จักนะ สวัสดีเจ้าค่ะ สวัสดีสาวกทุกท่านเจ้าค่ะ หลังจากที่ข้าถูกส่งตัวมาที่นี่ ก็ถูกคนไม่ดีรังแก ต้องขอบคุณศิษย์พี่ไปที่ช่วยข้าไว้ เช่นนี้นี่เอง ถ้างั้นศิษย์น้องก็เดินทางพร้อมกับพวกเราเถิด รีบดูนั่นสิ พวกชวีฉางเฟิงกำลังจะจัดการวานอนสิงโตยักษ์นั่นแล้ว ชวีฉางเฟิง อาณาจักรจื่อฟู ระดับหนึ่ง เหล่าเหมิงและหุยเอ๋อขวางก้อนหินไว้ที่ขอบด้านนอก เพื่อก่อกวนวานอนสิงโตยักษ์กันมันให้ห่างจากย่าชิงหมิง ขอรับ เจ้าค่ะ เหมิงเฟยซือ อาณาจักรไคเฉียว ระดับ8หยาหุยเอ๋อ อาณาจักรไคเฉียว ระดับ7ให้ข้าจัดการเอง ฮวงป๋อเหลียงเฟยโจมตีทั้งสองข้างไม่มีปัญหา ฮวงป๋ออาณาจักรไคเฉียวระดับ9เหลียงเฟยอาณาจักรไคเฉียวระดับ9โจมตี ส่วนด้านหน้าให้เป็นหน้าที่ข้าเองรักษารูปขบวนไว้ให้ดี ไปตายซะเจ้าวานอนสิงโตยักษ์ รับไปซะ ชวีฉางเฟิงสมแล้วที่เป็นสาวกอาณาจักรจือฟูช่างเก่งกาจยิ่งนักการโจมตีไม่มีข้อบกพร่องนำสาวกอาณาจักรไคเฉียวทั้งสี่คนร่วมมือกันอย่างชำนาญหากเป็นเช่นนี้ต่อไปวานอนสิงโตยักษ์จะต้องถูกพวกเขาจัดการจนตายแน่ๆ นั่นคือการโจมตีด้วยคลื่นแย่แล้วสาวกทั้งหลายรีบหลบเร็วเข้า ให้ตายสิเหตุใดวานอนสิงโตยักษ์ตนนี้ถึงได้แข็งแกร่งนัก พวกเรารับมือมันไม่ได้สักกระบวนท่าเลยหากเป็นเช่นนี้ต่อไปพวกเราจะต้องตายอยู่ที่นี่แน่ๆ โอ้ปิ๊บสวยแล้ววานอนสิงโตยักษ์พุ่งเป้ามาที่เรา โจ ศิษย์พี่เหมิงเฟยซือ สวยแล้วเหตุใดวานอนสิงโตยักษ์ตนนี้ถึงได้แข็งแกร่งเช่นนี้มันแข็งแกร่งมากกว่าพลังที่แสดงออกมาเมื่อสักครู่เสียอีกมันเหมือนกับบ้าคลั่งไปแล้ว บ้าคลั่งอาสูรระดับ6ตนนี้ยังไม่รับการพัฒนาทางจิตวิญญาณแต่ความบ้าคลั่งทางสายเลือดได้เปิดใช้งานในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง รีบหนีหลบให้พ้นทางเขตการโจมตีของมันก่อน ศิษย์พี่พาข้าไปด้วยอย่าทิ้งข้าไว้นะขาของข้าได้รับบาดเจ็บอ๋อ สวยแล้วมันมาทางนี้แล้วหากยังไม่รีบหนีไม่ทันการนะ ปล่อยมืออย่าจับข้านะ <laughs> ให้ตายสิหากไม่รีบคิดหาวิธีล่ะก็ข้าเองก็จะได้กลายเป็นอาหารของวานอนตัวนี้เช่นกัน ตรงนั้นมีคนซ่อนอยู่ได้การละ เขาคิดจะทำอะไร เฮ้อพลังทางจิตวิญญาณอันบ้าคลั่งในเนื้อวิญญาณชิ้นนี้ไม่มีอสูรวิญญาณตนไหนปฏิเสธได้หรอก ไปซะ เพื่อมีชีวิตรอดไม่มีทางอื่นแล้ว โอ้ แย่แล้ววานอนสิงโตยักษ์กำลังพุ่งมาทางพวกเรา โอ้ ไปอี้ฟอนรีบหลบเร็วเข้า สิพี่ฟอนไม่นะพวกเจ้าไม่ต้องเป็นกังวลและรอข้าอยู่ที่นี่ละ เฮ้ยเจ้าลิงโง่ทางนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีมากทางนี้ทางนี้ สิพี่ไปเขายอมเป็นเหยื่อล่อเพื่อพวกเราอย่างนั้นเหรอเนี่ยอีฟานจะไม่เป็นไรจริงเหรอนั่นคือปีศาจระดับ6เชียวนะ เกิดอะไรขึ้นกันดูเหมือนว่าอีฟานจะล่อวานอนสิงโตยักษ์ไปแล้วนะขอรับอะไรนะไปอีฟานยอมเป็นเหยื่อล่ออย่างนั้นเหรอ ไม่ได้การละข้าเป็นห่วงเขาข้าจะไปดูเขาพวกเราก็จะไปกับเจ้าช้าก่อนศิษย์พี่หลิวพวกท่านจะไปที่ใดข้างหน้ามันอันตรายเกินไปสิน้องชาวีอย่าขวางทางหลบไปซะ สิน้องชาวีชนเราไม่สามารถปล่อยให้ไปอีฟานเผชิญหน้ากับอันตรายเพียงลำพังได้หากเจ้าอยากช่วยก็ไปกับพวกเราหากเจ้ากลัวก็ไม่จำเป็นต้องตามไป คือข้า ฮิฮิฮิศิษย์น้องชวีเจ้าทำถูกแล้วที่ไม่ไปป่านนี้ไปอี้ฟานคงถูกวานอนสิงโตยักษ์เขมือบจนไม่เหลือแม้แต่กระดูกแล้วถึงไปก็เปล่าประโยชน์ ศิษย์พี่ชวี ชวีฉางเฟิงเจ้าทอดทิ้งเพื่อนในกลุ่มและยังทำให้ไปอี้ฟานตกอยู่ในอันตรายเจ้ายังมีหน้ามาพูดเช่นนั้นอีกเหรอ แล้วมันยังไงข้าไม่ได้บังคับเขาเสียหน่อยหากยังพูดเรื่องนี้อีกล่ะก็ข้าจะจัดการกับพวกเจ้าด้วยเช่นกันใส่หัวไปซะ ฮะคนอย่างเจ้าน่าซื้อใจคด <laughs> หากได้สมุนไพรทางจิตวิญญาณนี้มาก็สามารถขอให้ผู้โสช่วยปรับแต่งยาบำรุงทางจิตวิญญาณได้และทะลวงเข้าสู่อาณาจักรทูตอวตารนั้นก็อยู่ใกล้แค่เอื้อม จะได้มาด้วยวิธีใดก็ช่างผลลัพธ์ต่างหากล่ะคือทุกสิ่งไปอี้ฟานหนอไปอี้ฟานข้าต้องขอบใจเจ้ามากจริงๆ <laughs> ฮึบ เอามือสกปรกของเจ้าออกไปจากสมุนไพรทางจิตวิญญาณของข้าซะ เลือดพุ่ง นั่นมันเกิดอะไรขึ้นกันไปอี้ฟานกลับมาโดยไม่ได้ระบาดแผลเลยนั่นสินะแถมยังกลับมาอย่างรวดเร็วอีกด้วยฮะคิดจะทำอันตรายข้าเพราะสมุนไพรทางจิตวิญญาณเจ้าช่างดวงซวยจริงๆ สิ่งนี้ดูมีค่าน้อยกว่ายาที่ข้าสุ่มเด็ดจากพื้นดินเสียอีกน่าขำยิ่งนักที่คนแย่งชิงกันมากมายเช่นนี้ พี่ฟานท่านพี่อี้ฟานท่านเป็นอะไรหรือไม่ ข้าจะเป็นอะไรไปได้นี่ยังไม่เทียบเท่ากับการอุ่นร่างกายของข้าเลยด้วยซ้ำ <laughs> เช่นนั้นก็ดีเช่นนั้นก็ดีแล้วล่ะขอรับ นี่เจ้ายังมีชีวิตอยู่อีกเหรอแล้ววานรสิงโตยักษ์อยู่ที่ไหน อ๋อเจ้าหมายถึงปีศาจอสูรตัวนั้นหรือ ตอนนี้คงจะ กำลังฝันหวานอยู่ละมั้ง เขาอยู่อาณาจักรไคเฉียวไม่ใช่หรือไงเหตุใดถึงรอดมาจากเงื้อมือของปีศาจอสูรได้ล่ะคงเป็นเพราะดวงละมั้งหรือว่าฝีมือเขาจะเหนือกว่าชาววิฉางเฟิงกันนะ เป็นแค่เด็กใหม่แถมยังมีคุณสมบัติไร้ค่าระดับหวังในตำนานอีกต่างหากกล้าดียังไงมาทำให้ข้าผู้นี้ขายหน้าเช่นนี้หากวันนี้ไม่ได้สั่งสอนบทเรียนให้กับเขาแล้วในอนาคตข้าจะอยู่ในแดนศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไร ไปอี้ฟานเจ้าคนไร้ค่าแห่งคุณสมบัติระดับหวังรีบวางยาชิงเหมิงลงเดี๋ยวนี้ไม่เช่นนั้นอย่าหาว่าข้าไม่เตือน ศิษย์พี่ชวีท่านเป็นถึงสาวกระดับจือโปจะใช้วิธีปล้นโอกาสจากศิษย์น้องเช่นนี้ได้อย่างไร อย่ามาพูดไร้สาระวันนี้ข้าจะปล้นมันมาจะทำไมกล้ามาทำให้ข้าอับอายขายขี้หน้าไปตายซะ เจ้าหมอนี่ไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาสินะ อ๋อนี่มันอะไรกัน อาณาจักรจือโปมีพลังแค่นี้เองงั้นเลยช่างน่าสงสารจริงๆ อ่อนหัดซะจนข้าคิดว่าถ้าใช้กระบวนท่านี้จัดการข้าก็คงรู้สึกเสียเปล่าโอ้โหฮะนี่เจ้าจะทำอะไร วัวปีศาจ เฮ้ย สาวกไปไว้ชีวิตข้าเถอะนะข้าผิดไปแล้ว พลังรุนแรงมาก ศิษย์พี่ชวีถูกต่อยจนตัวลอยด้วยหมัดเดียวเหรอโอ้พระเจ้านี่มันอะไรกันเนี่ย ชวีฉางเฟิงแพ้แล้วงั้นเหรอเขาแพ้กับสาวกไปที่เพิ่งเข้ามาได้เพียง2 เดือนเช่นนี้เนี่ยนะ ช่างแข็งแกร่งเกินไปแข็งแกร่งเกินไปแล้ว